สมองจะแล่นปรี
จับมือค่ะ เฮ้ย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 
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็
โบกโบกโบก
สะบัดแขน
โบกโบกโบกซ้าย เอาขวา เอาข้างหน้า
ลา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 
ต่อไป
ไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิด
ดีค่ะ ดีซ้าย
บิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง ปั่นปั่น
ปั่นค่ะยกขาสูงสูงยกสูงสูงแล้วสูงสูง ยกเอง สูงสูงแต่ข้างหลังไม่ยกเลย
ลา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